สวัสดีสาวกแฟนบอลทุกท่านก็อยู่กับเหมยเดอะคอปอีกเช่นเคย แต่ก่อนอื่นเราไปสรุปผลเมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบ กันก่อนเลยค่ะ ทั้งหมดสองคู่ก็บอกได้เลยว่าสกอร์จบสวยจัดเลยจ้ะพี่จ๋าสำหรับลีดก็สามารถเอาชนะสลาเวียงปาร์คไปได้ที่ สองประตูต่อศูนย์ ส่วนทางฝั่งของดินาโมซาเกรียบก็สามารถเอาชนะคาราบักไปได้ที่ สามศูนย์ นะจ๊ะพี่จ๋า วันนี้เหมยก็มีแนวทางฟุตบอลมาฝากเหมือนเดิมเพื่อเป็นการตัดสินใจในการเลือกเชียร์ฟุตบอลสำหรับพี่ๆท่านใดที่ยังตัดสินใจไม่ได้หรือแนวทางไม่ชัดเจน ภายในกลุ่มมีทั้งบอลสดบอลเต็งบอลสเต็ปทั้งในและนอกกระแสมาให้คัดสรรมากมายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจสามารถ เอส เอ็ม อี หนึ่งห้าเก้า เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับทางเราได้เลย ทางเราก็มีเสื้อฟุตบอลสวยๆแจกกันให้ด้วย มาเอาเสื้อสวยๆไปใส่เชียร์ทีมโปรดกันนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยค่ะมาเริ่มกันที่ฟุตบอลลาลิก้าอย่างเซบีย่าเตรียมเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของทีมบียาเรอัลจะทำการลงเตะเวลาตีสองสามสิบนาทีตามเวลาบ้านเรานั่นเอง เงื่อนไขการทำประตูก็เปิดมาให้ทีมเจ้าบ้านอย่างเซบีย่าต่อที่ ศูนย์จุดสองห้า อันดับตารางคะแนนของทีมเจ้าบ้านอย่างเซบีย่า เซบีย่าอยู่ที่อันดับ ห้า ลงเล่นไปหนึ่งนัดยังไม่สามารถเอาชนะได้ เสมอหนึ่งยังไม่แพ้ยิงสองเสียสองเก็บหนึ่งแต้ม ส่วนทางฝั่งทีมเยือนอย่างบียาเรอัล บียาเรอัลอยู่ที่อันดับเจ็ดลงเล่นไปหนึ่งนัด ยังไม่สามารถเอาชนะใครได้เช่นกัน เสมอหนึ่งยังไม่แพ้ ยิงสองเสียสองเก็บหนึ่งแต้มเช่นเดียวกัน ฟอร์มที่เจอกัน ห้า นัดหลังสุดก็ต้องบอกได้ว่าเซบีย่าสามารถเอาชนะไปได้แค่หนึ่งครั้งเสมอสามแพ้หนึ่ง เกมล่าสุดเซบีย่าแพ้ให้กับบียาเรอัลด้วยสกอร์ที่ สองต่อสาม ประตู ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมเซบีย่าก็สามารถเอาชนะไปได้ สาม ครั้งเสมอหนึ่งแพ้ไปหนึ่งครั้ง เกมล่าสุดก็เสมอให้กับลาสพาลมาสด้วยสกอร์ที่ สองสอง เตรียมวางหมากในระบบ สี่ห้าหนึ่ง ส่วนทางฝั่งทีมเยือนอย่างบียาเรอัลฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดทั้งเหย้าและเยือนก็ยังไม่สามารถเอาชนะใครได้เสมอ สาม แพ้ สอง เกมล่าสุดก็เสมอให้กับแอตเลติโกมาดริดด้วยสกอร์ที่ สองสอง เตรียมจัดทัพในระบบ สี่สี่สอง มีแววที่เกมนี้จะกินกันไม่ลงหรือเคี้ยวยากกันทั้งคู่ เพราะไม่ว่าจะเป็นเจ้าถิ่นหรือทีมเยือนก็ผ่านเกมหนักและจบเจ้าด้วย สองต่อสอง มากันทั้งคู่ แต่ถ้าจะยกเครดิตให้ทีมที่มีโอกาสกำชัยอยู่บ้าง ก็ยังมั่นใจว่าบียาเรอัลก็ยังดูดีกว่าพอสมควร ซึ่งการเจ้ากับแอสมาดริดได้นั้นถือว่าไม่หมู และมีฟอร์มที่ไว้วางใจได้แถมขุมกำลังหลัก ส่วนใหญ่ก็อยู่ครบเครื่อง เชื่อว่าอย่างน้อยๆไม่น่าจะแพ้กลับออกไป สอดคล้องกับเซบีย่าการบุกเสมอให้กับลาสพาลมาสบ่งบอกได้ว่าเกมนี้ สอดคล้องกับเซบีย่ากับการบุกเสมอให้กับลาสพาลมาสบ่งบอกได้ถึงเกมรุกที่ดีและเกมรับที่มีปัญหาอยู่ อย่างไรก็ตามสถิติที่พบกันสองครั้งที่ผ่านมาก็ยังไม่เคยเอาชนะคู่แข่งรายนี้ได้ พิจารณาจากเรทกับภาพรวมต่างๆ แนะนำอยู่รองลุ้นสองมุมคุ้มยิ่งกว่าคุ้ม ฟันธงเชียร์บียาเรอัลเขย่าดวง ไปต่อกันคู่ที่สองกับฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพ เชฟฟิลด์วันเดอร์พบกับลีดยูไนเต็ดจะทำการลงเตะเวลาตีสองตามเวลาบ้านเรานั่นเอง เงื่อนไขการทำประตูก็เปิดมาให้ทีมเยือนอย่างลีดต่อที่ ศูนย์จุ จุดห้า อันดับตารางคะแนนของทีมเจ้าบ้านอย่างเชฟฟิลด์เวนเดอร์ เชฟฟิลด์เวนเดอร์อยู่ที่อันดับ สิบ ลงเล่นไป สอง นัด เอาชนะมาได้ หนึ่ง ครั้ง ยังไม่เสมอและแพ้ไป หนึ่ง ครั้ง ยิง สี่ เสีย สี่ เก็บได้ สาม แต้ม ฟอร์มการเล่นในบ้าน หนึ่ง นัดก็เป็นการเอาชนะมาได้ หนึ่ง ครั้ง ยังไม่เสมอและยังไม่แพ้ ตัดมาดูทีมเยือนอย่างลีดยูไนเต็ด ลีดอยู่ที่อันดับ สิบหก ลงเล่นไป สอง นัด ยังไม่สามารถเอาชนะใครได้ เสมอ สอง และยังไม่แพ้ยิง สาม เสีย สาม เก็บ สอง แต้ม ฟอร์มการเล่นนอกบ้าน หนึ่ง นัดก็ยังไม่สามารถเอาชนะใครได้เสมอ หนึ่ง และยังไม่แพ้นั่นเอง ผลงานที่พบกันก็ต้องบอกได้ว่าเชฟฟิลด์เวนเดอร์เจอกัน ห้า นัดหลังสุดทั้งเหย้าและเยือน สามารถเอาชนะไปได้แค่ หนึ่ง ครั้งเท่านั้น เสมอ สอง แพ้ สอง เกมล่าสุดเชฟฟิลด์เวนเดอร์ก็แพ้ให้กับลีดยูไนเต็ดด้วยสกอร์ที่ ศูนย์ต่อสอง ประตู ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมเชฟฟิลด์เวนเดอร์ก็สามารถชนะไปได้ สอง ครั้งเสมอ สอง แพ้ หนึ่ง เกมล่าสุดก็เป็นการแพ้ให้กับซันเดอร์แลนด์ด้วยสกอร์ที่ ศูนย์ต่อสี่ ประตู เตรียมวางหมากในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ส่วนทางฝั่งทีมเยือนอย่างลีดยูไนเต็ด ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดทั้งเหย้าและเยือนก็เป็นการเอาชนะมาได้ สอง ครั้งเสมอ สอง แพ้ หนึ่ง เกมล่าสุดก็เป็นการเสมอให้กับเวสต์บรอมวิชด้วยสกอร์ที่ ศูนย์ศูนย์ เตรียมจัดทัพในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง งานนี้ขอสวนกระแสนอกจากเล็กน้อยและมองว่าเจ้าถิ่นอย่างเชฟฟิลด์จะไม่แพ้คารังย่านตัวเอง จริงอยู่ที่ล่าสุดเสียหลักแพ้ยับให้กับซันเดอร์แลนด์ที่ ศูนย์ต่อสี่ แต่ก่อนหน้านั้นเกมประเดิมซีซั่นใหม่ในบ้านของตัวเอง สามารถทุบพรีมัสที่ สี่ต่อศูนย์ ได้เหมือนกัน จริงอยู่ที่คู่แข่งอาจจะมาตรฐานเป็นรองมากกว่าเยอะ แต่นั่นก็ทำให้พวกเขาค่อนข้างมั่นใจกับเกมย่างพอสมควร ประกอบกับทีมเยือนอย่างลีดที่ไม่ได้อยู่ในจุดที่ผลงานน่าประทับใจมาก หลังไร้ชัยรวด สาม เกมท้ายสุดกับทุกรายการและบุกเจ้ากับเวสต์บรอมวิชชนิดจืดสนิท ศูนย์ต่อศูนย์ ครั้งจะฝากความหวังให้พังสกอร์เก็บชัยตอนนี้อาจจะต้องรุ้นกันเหนื่อย เมื่อพิจารณาจากเรทและภาพรวมของทั้งสองฝ่าย แนะนำอยู่รองประคองสกอร์รอรับทรัพย์ ฟันธงเชฟฟิลด์เวนเดอร์เล่นแล้วรวย สรุป สอง คู่ของเมยเดอะคอป เซบีย่าพบกับบียาเรอัน เซบีย่าเกมรับที่ยังมีปัญหาอยู่ อย่างไรก็ตามสถิติที่พบกัน สอง ครั้งที่ผ่านมาก็ยังไม่เคยเอาชนะคู่แข่งรายนี้ได้เลย เมื่อพิจารณาจากเรทกับภาพรวมต่างๆ แนะนำอยู่รองลุ้น สอง มุม คุ้มยิ่งกว่าคุ้ม ฟันธงบียาเรอันเขย่าดวง สำหรับเชฟฟิลด์เวนเดอร์พบกับลีดยูไนเต็ด งานนี้ขอสวนกระแสสื่อนอกสักเล็กน้อย และมองว่าเจ้าถิ่นอย่างเชฟฟิลด์เวนเดอร์จะไม่แพ้คารังย่านตัวเอง เมื่อพิจารณาจากเรทและภาพรวมของทั้งสองฝ่าย แนะนำอยู่รองประคองสกอร์ รอรับทรัพย์ ฟันธงเชฟฟิลด์เวนเดอร์เล่นแล้วรวย นี่คือแนวทางสองคู่สำหรับค่ำคืนนี้ หากเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะไปทางไหน สามารถ เอส เอ็ม อี หนึ่งห้าเก้า เข้ามารับแนวทางกันเพิ่มเติมได้เลยนะคะ